ลมหนาวพัดโชยเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ เป็นลมที่เย็นยะเยือกผิดปกติสำหรับเดือนนี้ บ่งบอกถึงบางสิ่งที่ไม่ธรรมดา เมื่อคืนก่อน จู่ๆนาฬิกาดิจิตอลบนหัวเตียงของฉัน ก็กระพริบถี่ๆสลับกับตัวเลขที่อ่านไม่ออก ก่อนจะดับมืดไปเลย ฉันลองกดเปิดอีกครั้ง มันก็เหมือนไม่เคยทำงานมาก่อน แถมยังเย็นเฉียบผิดปกติ ฉันพยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่ไฟฟ้าขัดข้อง แต่มันก็อดทำให้รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆไม่ได้ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนบางอย่าง แล้วเช้าวันต่อมา ข่าวที่ฉันเห็นในโซเชียลมีเดียก็ยิ่งทำให้ฉันขนลุก เรื่องราวของการหายตัวไปอย่างลึกลับของกลุ่มนักสำรวจวัน ที่เข้าไปพิสูจน์7สถานที่เฮี้ยน ที่ครั้งหนึ่งเคยมีคนเล่าขานถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่แล้วก็เงียบหายไปจากสารบบ จนบางคนเชื่อว่าสถานที่เหล่านั้นค่อยๆจางหายไปจากแผนที่จริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนโดนดึงดูดให้ไปที่นั่น ดึงดูดให้ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ก่อนที่สถานที่เหล่านั้นจะหายไปจริงๆ ฉันจัดกระเป๋าอย่างรวดเร็ว จุดหมายแรกคือ ป่าอาถรรพ์ที่ร่ำลือกันว่ามีเงาตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่เสมอ เมื่อฉันไปถึงร่มเงาของต้นไม้ใหญ่บดบังแสงอาทิตย์จนมืดมิด มีเสียงลมพัดหวีดหวิวราวกับเสียงกระซิบ แต่เมื่อฉันตั้งใจฟัง มันกลับเป็นเสียงที่ราวกับมีใครกำลังเรียกชื่อฉันแผ่วเบา แต่เมื่อหันไปก็ไม่พบใคร จากนั้นฉันก็เดินทางไปยังบ้านร้างกลางทุ่งนา บ้านหลังเก่าสีซีดที่ดูราวกับจะพังทลายได้ทุกเมื่อ ชาวบ้านเล่าลือกันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งผูกคอตายที่นั่น และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ เมื่อฉันก้าวเข้าไปในบ้าน กลิ่นอับชื้นและฝุ่นฟุ้งตลบ อากาศหนาวเย็นกว่าข้างนอกหลายเท่า ราวกับถูกแช่แข็ง จู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กดังมาจากชั้นบน แม้จะพยายามมองหาเท่าไหร่ ก็ไม่พบต้นกำเนิดเสียง ต่อมาคือ บ่อน้ำโบราณริมถนน ที่ว่ากันว่าใครก็ตามที่มองลงไปในบ่อน้ำตอนเที่ยงคืน จะเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในสภาพที่น่ากลัว และหลายคนก็หายไปเมื่อลองทำตาม ฉันตัดสินใจไปในคืนนั้น ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงไปในบ่อน้ำ เมื่อฉันก้มลงไปมอง ฉันเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง แต่ใบหน้าของมันกลับบิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว ดวงตาของมันจ้องมองมาที่ฉันอย่างไม่กระพริบ ระหว่างทางกลับ ฉันแวะไปยังโรงพยาบาลร้างที่เคยมีประวัติคนไข้ตายอย่างน่าสยดสยอง ฉันเดินไปตามโถงทางเดินที่มืดสนิท แสงไฟฉายของฉันสาดไปที่ผนังที่เต็มไปด้วยคราบสนิมและรอยขีดข่วน จู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงรถเข็นเลื่อนไปมา ทั้งที่มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนฉันรู้สึกว่ามันอยู่ข้างหลัง ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว อีกแห่งคือสะพานลอยที่ถูกทิ้งร้าง กลางคืนที่นี่จะมีเสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังก้อง ทั้งที่ไม่มีเด็กคนไหนอยู่ใกล้ๆ ฉันยืนอยู่บนสะพานนั้น มองลงไปยังความมืดเบื้องล่าง และก็ได้ยินเสียงหัวเราะจริงๆ มันดังมาจากทุกทิศทาง ราวกับเด็กๆกำลังเล่นซ่อนแอบรอบๆตัวฉัน สถานที่ที่ 6 คือ เหมืองเก่าที่เคยเกิดอุบัติเหตุพนักงานเสียชีวิตไปหลายคน ชาวบ้านบอกว่าบางครั้งจะได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือดังออกมาจากปากปล่องเหมือง ฉันยืนอยู่ตรงปากปล่องนั้น พยายามเพ่งมองลงไปในความมืดลึก และก็ได้ยินเสียงตะโกนจริงๆ เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง สุดท้ายคือวัดร้างบนเขาที่ไม่มีใครรู้ประวัติความเป็นมาอย่างแน่ชัด ว่ากันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่นี่ แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งดีเช่นกัน ฉันเดินเข้าไปในโบสถ์ที่ผุพัง จู่ๆแสงเทียนที่ฉันจุดก็ดับวูบลงพร้อมกันทั้งหมด ความมืดมิดเข้าครอบงำทุกสิ่ง และในความมืดนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงพลังงานเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ทันใดนั้นเอง โทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ฉันไม่รู้จัก ฉันกดรับสาย และปลายสายก็เป็นเสียงเดียวกันกับเสียงที่ฉันได้ยินในทุกๆสถานที่ เป็นเสียงที่คุ้นเคยจนขนหัวลุก และมันก็บอกกับฉันว่าถึงเวลาแล้ว ก่อนที่สายจะตัดไป โทรศัพท์ของฉันก็กลายเป็นหน้าจอสีดำ เย็นเฉียบและไม่ตอบสนองใด ๆ อีกเลย เหมือนกับนาฬิกาของฉันคืนนั้น ฉันรู้แล้วว่า7สถานที่นี้ไม่ได้หายไปไหน มันแค่กำลังเลือกพวกเขาเอง